ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนหลักในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ บริษัทชาดาโดสยามจำกัดค่ะ ผู้นำนวัตกรรม ด้านรถเครน รถยก มาตรฐานระดับสากลนะคะ เพื่อตอบโจทย์ให้กับคนไทยขอบพระคุณค่ะ และลำดับต่อไปนี้ค่ะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับผู้สนับสนับสนุนหลักในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป สู่จุดหมาย พรุ่งนี้เป็นของเรา ให้ฮีโน่พาก้าวไกล สร้างยิ้มทั่วเมืองไทยตลอดกาล พวกเรานั้นทุ่มเทพวกเรานั้นตั้งใจทางข้างหน้ายังไกลเราจะคอยเป็นเพื่อนให้เราได้ดูแลคู่กันทุกเวลาและเพื่อวันข้างหน้าฝันจะกลายเป็นจริงนี่แหละคือฮีโน่
ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับผู้สนับสนุน ในงาน ในวันนี้นะคะ จากทางบริษัท ฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดนะคะ
พวกเรานี่แหละคือฮีโน่
เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ
เราจะเคียงกันไปให้ไกลอย่างที่ฝัน
เพื่อ ขอบคุณนะคะที่ให้การสนับสนุนกันตลอดมานะคะ
นี่แหละคือฮีโน่
กับทางสมาคมผู้ประกอบการรถเครนค่ะ
จาก ที่งดงาม และเป็น
กล้องด้านหน้า
ที่ยิ่งใหญ่
เรียบร้อยนะ
จาก
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณภูเบศน้อยวันค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณหญิงหลิวกงค่ะ sales supervisor บริษัทไชน่าเครนประเทศไทยจำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถเครนหลิวกงนะคะ ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบเงินสนับสนุนค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทไชน่าเครนประเทศไทยจำกัดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ นายกสมาคมก็จะมีของที่ระลึกนะคะ มอบให้กับผู้สนับสนุนนะคะ จากทางบริษัทไชน่าเครนประเทศไทยจำกัดค่ะ ซึ่งวันนี้คุณหญิงหลิวกงค่ะ ได้มาเป็นตัวแทนนะคะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณปาริณีสนิทวาจา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสหเครนออคชั่นจำกัด ขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึกเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณคุณปาริณีสนิทวาจาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสหเครนออคชั่นจำกัดค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณปริศชลิตวงศ์พัฒนา บริษัทแมคเคนแมชชีนารีจำกัด ขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึก เรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับทางบริษัท แมคเครน แมชชีเนอรี่ จำกัดค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ กล้องด้านหน้าพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอนุพงศ์พระเนตร ผู้จัดการฝ่ายขายภูมิภาคตะวันออก บริษัท ซูมไลออนเฮฟวี่อินดัสทรีประเทศไทยจำกัด ขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึก เรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณบริษัท ซูมไลออน เฮฟวี่ อินดัสทรี นะคะจาก อีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะคะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ เพื่อขอบพระคุณค่ะที่สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายภูมิภาคตะวันออกบริษัทซูมไลออนเฮฟวี่อินดัสทรีประเทศไทยจำกัดค่ะ
ค่ะ
ที่สนับสนุนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณปุริมน้อยศรีค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท เดอะซันเทรเลอร์ จำกัดขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญค่ะ ว้าว มีกองเชียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทางบริษัท The Sun Trailer จำกัดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ กล้องด้านหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณคุณปุริมน้อยศรีค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท The Sun Trailer ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณอัญชิสาแพรรังสีค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท บี พี Crane and Service จำกัดขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีค่ะ เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนในค่ำคืนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับบริษัท บี พี Crane and Service จำกัดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับทางคุณอัญชิสาแพรรังสีด้วยนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท บี พี Crane and Service จำกัดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณเปรมเรืองจิตประกรณ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทสกายมาสเตอร์จำกัดค่ะ ขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับของที่ระลึกด้านบนเวทีนะคะ เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทสกายมาสเตอร์จำกัดค่ะ ว้าว มีแฟนคลับด้วยนะคะ ส่งเสียงได้ปรบมือได้นะคะ จะได้ครึกครื้นค่ะ และขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะให้กับทางบริษัทสกายมาสเตอร์จำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเปรมด้วยนะคะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณธงชัยหมู่จำรัด ผู้แทนบริษัทเครนสเตชันจำกัด ขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึกค่ะ โอ้โห
โอ้โห คนนี้ต้องกรี๊ดขึ้นเวทีนะคะ
อ่ะขอเสียงให้หน่อยค่ะ
ตรงคอนเซปต์นะคะ อ่า ต้องใส่ให้เหมาะกับสโลแกนของงานในค่ำคืนนี้ค่ะ กับ The Mask นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ กล้องด้านหน้าเก็บภาพได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ผู้แทนบริษัทเครนสเตชันจำกัดนั่นเองค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวานิชสุริยะรังสีอ่ะขออภัยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวาทิตสุริยะรังสีนะคะ จากกลุ่มพันธมิตรขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึกค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มพันธมิตรของเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มอร่อยๆตลอดภายในงานของเราด้วยนะคะ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ ขอบคุณคุณวาทิตมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพลเฉยนิ่ม บริษัท New Power จำกัดค่ะ ขึ้นมอบเงินสนับสนุนและรับมอบของที่ระลึกค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ
ว้าว เสียงยังใสอยู่นะคะ แสดงว่ายังมีแรงกันนะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ หลังจากจบกิจกรรมด้านบนเวที เราจะมาสนุกกับกิจกรรมด้านบนเวทีนะคะ กับดนตรีเพราะๆเพลงเพราะๆกันอย่างแน่นอนนะคะ โอ้วันนี้มาพร้อมกับหน้ากาก The Mask นะคะ แบบเดี่ยว คมเข้มสะใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับบริษัท New Power จำกัดค่ะ
รับมอบของที่ระลึกก่อนนะคะ อ๋อก้มมองสคริปต์แป๊บเดียว ท่านหนีละนะคะ รับมอบของก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ กล้องด้านหน้าพร้อมไหมคะ โอเค เรียบร้อยนะคะนายกสมาคมยังอยู่ต่อด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ นายกสมาคมต่างๆ ขึ้นรับของที่ระลึกด้านบนเวทีนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกค่ะ เรียนเชิญคุณสิริชัยศรีเจริญศิลป์ค่ะ นายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะ เรียนเชิญค่ะ กิติศักดิ์ประเทืองชัยศรีนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณสุรเดชเจียนยืนยงพงค์ค่ะ นายกสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกไทยค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะวันนี้มากันทั่วทุกทิศนะคะ ทุกภาคเลย ขอบพระคุณค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ ดรสุนทร ประจน นายกสมาคมขนส่งสินค้านำเข้าและส่งออก เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ มอบของที่ระลึกนะคะ แล้วก็มองกล้องได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุนี ภูติวณิช นายกสมาคมขนส่งแหลมฉบังชลบุรีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห
มาแล้ว
สุดๆนะคะ ตรงใจทุกคอนเซปต์นะคะ กล้องด้านหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณคุณสุนีภูติวณิชด้วยนะคะ นายกสมาคมขนส่งแหลมฉบังชลบุรีค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนานันท์เหลืองเลืองธนา นายกสมาคมขนส่งภาคตะวันออกค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ ขออนุญาตมองกล้องนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสมภพไทยรุ่งเรืองค่ะ ผู้ตัวแทนนะคะจากทางสมาคมตัวแทนออกของรับอนุญาตไทยค่ะ ขึ้นรับของที่ระลึกด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ ขอบพระคุณคุณสมภพไทยรุ่งเรืองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณประเสริฐลิ้มวันดีค่ะ รองนายกสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกด้านบนเวทีเพื่อรับของที่ระลึกด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่วันนี้มา ร่วมนะคะสนับสนุนการจัดงานนะคะ อยู่กันตลอดทั้งวันเลยจนถึงงานเลี้ยงตอนนี้นั่นเองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพรชัยสิทธิวงศ์ค่ะ เลขาธิการสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตากด้านบนเวทีเพื่อรับมอบของที่ระลึกค่ะ เรียนเชิญค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพรชัยมากๆเลยนะคะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณชนจิราปรีชา กรรมการสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทย ขึ้นรับมอบของที่ระลึกค่ะ เรียนเชิญด้านบนได้เลยค่ะ รับมอบของที่ระลึกนะคะ แล้วก็มองกล้องด้านหน้าได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กรรมการสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทยค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสิทธิโชค เตียวสกุล กรรมการสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ ขึ้นรับมอบของที่ระลึก เรียนเชิญค่ะ รับมอบของที่ระลึกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กรรมการสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ค่ะ
และขอบคุณนายกสมาคมผู้ประกอบการรถเครนค่ะ คุณสุทธิชัยปิยะรัตนวรสกุลค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านลงไปพักผ่อนตามอัธยาศัยด้านล่างสักครู่หนึ่ง แต่คิวยังไม่หมดนะคะ